สนามเด็กเล่นตามหลักการพัฒนาสมอง เล่นตามรอยพระยุคลบาทนี้ ได้แนวคิดมาจากการที่สมเด็จย่าท่านได้ทรงเลี้ยงดูอบรม พระโอรสพระธิดา ให้อยู่กับธรรมชาติ จึงได้นำแนวคิดนั้นมาใช้ในการออกแบบและจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ของเด็กนักเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมรพัฒน์ ขันธยานุกูลกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถาวรวัฒนา โรงเรียนบ้านถาวรวัฒนาของเรา จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ให้เป็นห้องเรียนเชิงบวก เน้นกระบวนการ Active Learning เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองอย่างมีความสุขและความสนุก นอกจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนแบบ Active Learning แล้ว โรงเรียนของเรายังมีนวัตกรรมอีกหนึ่งนวัตกรรมที่มีความภาคภูมิใจของโรงเรียนเรา นั่นคือการจัดการเรียนการสอนนอกชั้นเรียน บ้านต้นไม้ ซึ่งเกิดจากความร่วมคิด ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมทำของคณะคุณครู ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา ชุมชน ศิษย์เก่า และประชาชนทั่วไป ร่วมกันทอดผ้าป่าทางการศึกษาทำให้เกิดโครงการสนามเด็กเล่นพัฒนาสมอง BBL ตามรอยพระยุคลบาทค่ะ
โครงการสนามเด็กเล่น ตามหลักการพัฒนาสมองเล่นตามรอยพระยุคลบาทของโรงเรียนบ้านถาวรวัฒนา สร้างขึ้นในปีการศึกษา 2562 โดยใช้วัสดุอุปกรณ์จากการรื้อถอนอาคารเรียนหลังเก่า และใช้เงินงบประมาณจากการบริจาคของศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียน พ่อค้าประชาชนจำนวนเงินทั้งสิ้น 400,000 บาท โครงการสนามเด็กเล่นตามหลักการพัฒนาสมอง เล่นตามรอยพระยุคลบาทของโรงเรียนบ้านถาวรวัฒนา มีองค์ประกอบสำคัญ 5 ฐานการเรียนรู้ดังนี้ ฐานที่ 1 บ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้ก็เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะมีห้องสมุดลิงค่ะ เอาไว้สำหรับจัดหนังสือนิทานค่ะ
ฐานที่ 2 ลานนิทาน
สำหรับลานนิทานนะคะ มีไว้สำหรับเล่านิทานให้กับเด็กๆฟัง ในช่วงแรกจะเป็นคุณครูผู้เล่า และหลังจากนั้นเด็กๆแต่ละชั้นจะอาสาออกมาเล่า ในที่นี้หลังจากทำกิจกรรมไปสักระยะหนึ่ง จะมีผู้ปกครองเข้ามาเล่าในส่วนของนิทานชุมชน หรือนิทานที่เกี่ยวกับภูมิปัญญาของชาวบ้านให้กับเด็กๆฟังค่ะ
ฐานที่ 3 ลานเล่นทราย
สำหรับพื้นที่เล่นทรายนะคะ จะอยู่บริเวณใต้บ้านต้นไม้ เป็นพื้นที่สำหรับให้เด็กๆได้ใช้จินตนาการโดยการปั้น วาดบนที่ที่เป็นดินนะคะทำให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์
ฐานที่ 4 สระเล่นน้ำ
พื้นที่เล่นน้ำเป็นสระน้ำขนาดเล็ก มีบันไดทางขึ้นและมีสไลด์ลื่นลงสระน้ำซึ่งเด็กสามารถลงเล่นน้ำได้ โดยมีคุณครูควบคุมดูแล
และฐานที่ 5 เศรษฐกิจพอเพียง
สวนเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพื้นที่สำหรับใช้เลี้ยงสัตว์และปลูกพืชนะครับ เพื่อให้เด็กได้ฝึกรดน้ำต้นไม้ รดน้ำผัก และให้เด็กดูแล สัตว์ ซึ่งเราจะจัดเวรมาดูแลทุกวันครับ
นอกจากในแต่ละวันจะให้นักเรียนได้เล่นตามฐานการเรียนรู้ทั้ง 5 ฐานแล้ว ทางโรงเรียนบ้านถาวรวัฒนา ยังได้กิจกรรมเสริมในรอบสัปดาห์ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ดังนี้
บ้านพ่อพอเพียง แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ที่จัดนิทรรศการ แสดงถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ในบ้านพ่อพอเพียงนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้ถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านนิทรรศการความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ ศาสตร์การทรงงาน หลักการทรงงาน อีกทั้ง ยังมีการแสดงถึงภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เด็กๆจะได้ซึมซับ เรียนรู้ และออกไปลงมือปฏิบัติจริง
Welcome to English House บ้านนี้นะคะก็เป็นบ้านภาษาอังกฤษค่ะ ก็จะช่วยฝึกเด็กให้ได้ทั้งหมด 4 ทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังค่ะ การพูดค่ะ การอ่านและการเขียนค่ะ ไปค่ะ สวัสดีตื่นเต้นใช่ไหมคะ ตื่นเต้นใช่ไหมคะ ตามเข้ามาเลยค่ะตอนนี้เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ เด็กๆก็กำลังเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านคำศัพท์ที่มีทั้งคำแปลความหมายนะคะ และมาด้านนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการบอกอาชีพนะคะ ซึ่งเราเตรียมสื่อนะคะ อย่างดีมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะคะ เป็นสื่อ pop-up ค่ะ ก็จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้เด็กนะคะ ได้ทั้งมีความสนุกความสนใจแล้วก็จำคำศัพท์ได้ด้วยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะเราก็จะให้เด็กฝึกนะคะ ฝึกเขียนฝึกทำค่ะ ก็จะมีอันนี้นะคะก็เป็นผลงานเด็กๆนะคะ ที่มานั่งทำใต้บ้านต้นไม้กันตอนที่เราพักเบรกจากการทานอาหารกลางวันแล้วเรียบร้อยนะคะ เด็กๆก็จะมาช่วยกันทำเราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ถ้าสนใจก็มาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ส่วนด้านนอกนะคะ เราก็จะพาเดินออกมาด้านนอกค่ะ ด้านนอกนะคะ เด็กๆจะได้ skill ในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ อันนี้จะเป็นเกม crossword นะคะ เด็กๆก็จะเล่นกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการต่อภาพคำศัพท์ค่ะ ก็จะทำให้เนี่ยมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะเพลิดเพลินกับการเรียนรู้ ไม่ได้เอาคำศัพท์มาให้เขาอ่านอย่างเดียว แต่เขาก็ได้เล่นเกมด้วย แล้วก็ได้ความรู้ได้ความสนุกได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับบ้านคณิตศาสตร์ของเรานะคะ เราจะไม่เน้นวิชาการ เราจะเน้นให้นักเรียนใช้ทักษะการคิดโดยผ่านเกมคณิตศาสตร์ตามกันมาเลย สำหรับในบ้านคณิตศาสตร์นะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามาก็จะพบกับสื่อต่างๆ มากมาย ให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมีแบบบิงโกนักเรียนสามารถหยิบไปเล่นได้เลยนะคะ ผ่านเกมคณิตศาสตร์เนาะ สมมุติว่าในบ้านนี้เราจะมีเกี่ยวกับ AMAT ถ้านักเรียนไม่รู้กติกา AMAT ก็จะมีบอร์ดให้นักเรียนศึกษาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีเกมเกี่ยวกับซูโดกุให้นักเรียนเล่น แล้วก็มีบิงโก อย่างนี้ค่ะ นักเรียนก็กำลังเล่นหมากรุกกันอยู่ นักเรียนก็จะได้คลายเครียดนะคะ โดยใช้ทักษะการคิดไปในตัว
สำหรับกิจกรรมลานนิทานนะคะลานนิทานของเราจะจัดกิจกรรมทุกวันพุธของสัปดาห์ค่ะ โดยช่วงแรกคุณครูเองจะเป็นผู้เล่าให้เด็กๆฟัง และก็มีการแลกเปลี่ยนสนทนาตอบคำถามกัน หลังจากนั้นคุณครูจะใช้จิตอาสาในแต่ละชั้น โดยที่เด็กๆเขาเนี่ยจะคิดนิทานกันขึ้นมาเองว่า แต่ละห้องอยากแสดงอะไร เขาก็จะมาแสดงให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากนั้นก็ถ้าเป็นนิทานที่เป็นส่วนของนิทานพื้นบ้าน หรือนิทานเรื่องเล่าเกี่ยวกับชุมชน คุณครูก็จะเชิญผู้ปกครองหรือชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมในกิจกรรมลานนิทานของเราเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกทั้งความกล้าแสดงออก และก็การใช้ภาษาที่ยอดเยี่ยมค่ะ
สำหรับวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ งานวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีในสื่อของงบอบจแล้วก็สื่อทำมืออย่างเช่นบิงโก โดมิโนแล้วก็สื่อทำมืออื่นๆ ให้นักเรียนได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเล่นในวันทุกวันพฤหัสค่ะ
สำหรับบ้านสังคมนะครับจะเป็นฐานการเรียนรู้นะครับ เราจะเน้นพื้นฐานให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานของกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับเชิญครับ ในบ้านนี้ก็จะมีสาระแต่ละสาระครับเป็นสาระภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์ศีลธรรมจริยธรรมนะครับหน้าที่พลเมืองและอาเซียนครับ ครับเราก็จะมีเป็นผลงานนักเรียนครับที่เอามาประกอบกันนะครับ มาประกอบเป็นความรู้ให้เด็กแต่ละชั้นเรียนได้มาหาความรู้ในนี้และนำไปเป็นประโยชน์ในวิชาเรียนต่อไปได้ครับ
หนูชอบฐานการเรียนรู้ทุกฐานค่ะ โดยเฉพาะฐานบ้านภาษาอังกฤษ เพราะว่าหนูได้เรียนรู้โดยไม่ต้องจำผ่านเกมและได้เล่นกับเพื่อนค่ะ
การที่หนูได้
มาอยู่ที่บ้านต้นไม้นี้ทำให้หนูได้อยู่กับธรรมชาติ ได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้พัฒนาทุกส่วนของร่างกาย หนูกลับไปที่บ้าน ได้เล่าให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ก็ชอบ